ปวดหัวมืดมืดมืดซ้ำ เจ้าว่ากินยาพารา มันจังผมมองแล้วบักสูงมันจัง จะเป็นแอ่งแล้วมันที่หัน มันเป็นบวก เขาบอกเล่นขึ้นเขาอาบมันเที่ยวเที่ยวได้เลยบ่แล้ว ซุ่ม ผู้เฒ่าอยู่แน่นี่แหละซุ่มลูกซุ่มหลานซุ่ม นั่งกดจิตเขาจะเช็ดกำแพงแล้วได้เลย มันอยู่แน่นี่แหละ
เดือนบ่
เขาจะเช็ดกำแพงเนี่ย
ไปเก็บเรื่องกันแล้ว
มันเฮ็ดกำแพง ทั้งจนเฮ็ดหยังบ่ได้
โตมันก็ขายได้ โตมีคนซื้อ
เขาบ่เห็นเขานี่แล้ว
มันในที่ของในที่
ได้เขียนกันใส่กระดาษไว้ มันก็เอากระดาษไปถิ่มลงห้วยพุ้นแหม
เจ้ากิน
มันก็สิว่าแพงแม่มันหยังมดแดงนี่คือมันก็สิว่าตั๊ว
ว้าย
เอ้ย เมียมึงเอง
ว่าอยู่แล้ว
เนี่ย
เห็นก็อยู่น้ำป้า
มดแดงมันสิได้สิแพงแม่
ต้องหักก่อน
นี่ทุกปีเนี่ยถ้าไข่ดีๆ นั่น นี่ต้นมันไข่ดีครับ กกม่วงเอิกล่องต้นนี่ไง ไข่ดีดี ต้นมันแย่ทุกปีได้ด้วยเดียวเท่าละ เว้ย บักนี่
คนกินจางว่าเฮ็ดเข้มนี่
เอานั่นเดี๋ยวมันปลูกไว้น่ะ ของอีตุมันยังอยู่ มันต้นน้อยๆ อย่างนั้นน่ะ มันสิใหญ่อยู่ ต้นม่วง
ต้นม่วง ต้นม่วง
ข่อยซื้อมาปลูกที่มันตายอะ เหลือแต่ต้นขะม่วง นี่ผู้สาวน้อย
พุ่นเอารถไปอยู่ทางพุ่น
เออ มีเพิ่นซื้อกล้วย
รถพุ่น ถ้าผีมันใกล้กว่าเราเอารถไปพุ่น เออ นั่น เบิดต้นตัวคนทำนี่เท่านั้นแหละ นี่ทำนี่ล่ะ มันแซ่บ
มันสวยๆ อยู่เนาะ
ได้หลายๆ เขาตกเอาเป็นเอาหน้าทุกไปเอาเปียกของเขาเว้ย
เมื่อวานมาซื้อบอลเดี๋ยวใส่อันนี้อยู่ เด็ดแล้วมื้อนี้บ่ โต๊ะ
เออ ไปเฮ็ดแต่มื้อที่แล้ว ใส่แต่มื้อที่แรกพุ่นเนาะ
เมื่อวานเห็นอยู่นี่อยู่
เว้ย มาบอกมันค่อยตั้งแต่ที่แรก พอโค้งแล้วก็ขึ้น
เห็นแผ่นอันนี้ตั้งอยู่เมื่อวานนี่บ่ทันได้ใส่อยู่
ข่อยนั่งกินข้าวสามคาบแล้ว
แม่นบ่
แต่มื้อที่แรก
ตัวอะไรตัวไปเมื่อวานมันออกเฟี้ยงอยู่มื้อแลง
โอ้ย
ทางเดียวตาไล่เนาะ
ตาไล่นะ
คนบ่ได้
กูเห็นสามมื้อแล้วเตียง
คนบ่ได้ถอนเบียร์หรือตาไล่
ใส่แต่มื้อมาทีแรก
บ้านเขาหมู่นั่น กลางเตียงย่ำเป็นเว้ย
มาคั่วอยากลิ้นซ่าจังหน่อยเด้อ
เขาบอกเกอเห็นบอกกันมักกัน โอ้ย ผมเต้นลงกลางย่ำเป็น
แม่เขามันแม่เขาเห็นหรอ
เขาคั่วลิ้นซ่าจังหน่อย
สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันตอนเช้าๆ ครับ 6 โมงเช้า ออกมานาเกียไก่ครับ อยู่ในกล้องนี่เบิ่งแจ้งครับ แต่ว่าอยู่สถานที่จริงก็ยังบ่ทันแจ้งปานใด มืดๆ อยู่ มาให้อาหารปลาครับ จะเห็นอยู่ครับ หัวที่มันโผล่ขึ้นมาครับ หัวปลา น้ำลดลงคักครับ เดี๋ยวจะเปิดน้ำ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ครับ มาลง ให้มันมีน้ำเพิ่มขึ้นจักหน่อย เดี๋ยวรองานบุญงานอิหยังเรียบร้อยครับ เพราะว่าตอนนี้ยังติดงานบุญครับ มาจากเกาหลีงานแรก มาเฮ็ดทางไก่ มาเฮ็ดรกไก่เล้าไก่ครับ ย้ายมันลงจาก โอ้ครับ นี่ครับ ย้ายลงมาจากบ้าน เพราะว่ามันมีไฮ่ครับ ก็เลยย้ายลงมาไว้พี้ โอ้ เสียงปลาบ่อน ตรงนั้นจะมุงสแลมครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นสังกะสี แล้วก็จะมีให้มันกันฝนอีกชั้นหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นไก่จับคู่ครับ กำลังไข่ ส่วนตรงนั้นจะเป็นอนุบาล แม่ลูกอ่อน ภารกิจหลายครับ บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป หลังจากถ่ายช่างเพิ่นเฮ็ดลาบเป็ด เพิ่นมาต่อเติมบ้านครับ ซื้อเป็ดมาลาบกินแบบบ้านๆ เฮาครับ ที่ผมถ่ายก่อนหน้านี้ ในคลิป น่าจะลงในคลิปเดียวกันนี่นะครับ ต้นนี้ก็เป็นป่าหญ้าครับ ปลูกไว้ให้งัว อากาศเช้าดีครับ แต่ว่าที่ผ่านมาฮ้อน ฮ้อนจนเฮ็ดหยังบ่ได้ สิเฮ็ดหยังก็บ่ทันได้เฮ็ดครับ ช่วงนี้เพราะมันติด ต้องรองานบุญแล้ว ก็จะต่อท่อน้ำลงมานะครับ ตึ๊ดๆๆๆ เอาไว้คูสาแล้วก็ปล่อยลงน้ำ แล้วก็ระบบน้ำมาให้ไก่ให้กา ไว้ถ้าหดนั่นหดนี่นำสาครับ ยามแล้ง ยามแล้งน่ะ กล้วยมันจั่งสิงามครับ ตอนนี้กล้วยมันบ่งาม เพราะว่ามันบ่มีน้ำ แต่ว่าเมื่อคืนฝนตก อากาศดีครับ ฝนตกแล้ว นี่ครับ ภารกิจต่อไปจ้ะ เฮ็ดจั่งใดครับ คอมเมนต์บอกนะครับ หญ้าคายาวไปสุดแล้วครับ หญ้าคาจักสิเอาจั่งใด มันหลายซะเหลือเกิน พาชมสวนคูสาครับ ต้นม่วงก็บ่ดกปานใดครับ แต่ว่าก็มีอยู่ พอได้กิน ส่วนน้ำดอกไม้ครับ มีหน่วยใหญ่อยู่ ปลูกไว้หมดซุอย่างครับ สาวตุ๊กตาเพิ่นปลูกไว้ ช่วงที่ผมทำงานอยู่เกาหลี ปลาเนี่ยจะลง เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เบิ่งจักมื้อครับ เดี๋ยวจะหว่านแหเอาขึ้นมากินเบิ่ง แต่ว่ารอก่อน รอโอกาสก่อน ปลาปล่อยไว้บ่ทันได้กินจักโตอยู่ครับ <laughs> ปล่อยไว้หลายเติบ จักสิยังส่ำใด จักพี่น้องมาขอกินหลายปานใด <laughs> แต่ครับมัน เวลามันบ่มีน้ำ มันบ่สมบูรณ์ครับ กล้วย มันจะเป็นเนี่ย บ่งาม แต่ว่าที่ตัดไปนะ ใช้ได้อยู่ครับ งาม มันก็มีต้นสมบูรณ์ ต้นบ่สมบูรณ์ ต้นตัดกล้วยแล้วเราบ่ได้เผาครับ เราจะเผาเฉพาะหนามมันจะหลากนี่ มันหลาย อีกาก็มาจอบไปกินไก่ จ้า จ้า มีต้นดูสิมีครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง นี่ครับ ดำๆ อีกา อันนี้จะเป็นคอกหมูเก่าครับ ที่สาวตุ๊กตามาเลี้ยงหมู เพราะวันนี้มันขี้คร้านหาห้ำมาให้มันกิน ก็เลยขายยกคอกนี้เบิดครับหมู เลี้ยงหมูอะไรก็พอดีเอาหมูออกก็เฮ็ดเพาะไก่เลยครับ ไก่บ้าน บ่รู้ว่ามันสิแพร่ส่ำใด ฝั่งนั้นเขาเจ้าปลูกบักม่วงเบิดแล้วครับ ทึบๆ ป่าทึบๆ ปลูกบักม่วง ถัดมาก็ป่าอ้อย แล้วก็ไฮ่นา ไฮ่นาพี่น้องกันนะครับ ส่วนทางใต้นี่ก็จะเป็นไฮ่นา ที่เฮ็ดข้าวกิน สามไฮ่ครับ บ่หลาย แต่ว่าก็ว่าบ่หลายก็หลายอยู่ครับ กว้างเติบอยู่ ส่วนเทิงนี่บ่เฮ็ดนาครับ ปลูกหญ้า ช่วงล่างที่หญ้าบ่งามนี่ว่าจะไถ หาแนวมาไถก่อนครับ ไถแล้วก็ปลูกอิหยังแนวมันได้กินได้แบ่งปัน แล้วก็ได้ขายจักหน่อย พอได้ทุน ปากกับบอน ได้อีหยังก็แล่นหนีเนาะตัวนี้ เดี๋ยวจะเข้าในบ้านแล้วเด้อครับเด้อ บ้านนี้ พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วครับ พู้น พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับ